สวัสดีครับ สวัสดี คุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 ครับ นับตั้งแต่วันเริ่มต้นทำฮอร์โมนเสนดี ถ้าตามโปรแกรมก็จะนับเป็นวันที่ 3 ครับ Day 3 เหลืออีก 3 วันครับ ก็จะทำการฉีด ตัวยาตัวที่ 2 ครับ โดยรวมก็ปกติดีครับ ไม่มีความผิดปกติ ไม่มีการแท้งลูกอะไรออกมา กินหญ้า กินฟาง กินน้ำ ได้หมดครับ แต่วันนี้ที่อยู่ในคอกเพราะว่าฝนตกครับ พายุ ฝนตกค่อนข้างจะเยอะครับวันนี้ แต่ไม่หนักเท่าไหร่ ตกปล่อยๆครับ คอกก็เละเลย ตัวอื่นพาไว้ข้างนอกหมดครับ เสนดีนี่กลัวว่าแผ่นฮอร์โมนจะเปียกครับ ก็เลยเอามาไว้ข้างใน ตัวแผ่นฮอร์โมนก็ยัง ติดดีอยู่ครับ ไม่มี หลุดลอก วันนี้ก็ให้เป็น หญ้าสับครับ ก็เต็มครับ เต็มที่ กินเต็มที่ครับวันนี้ เดี๋ยวไปดูเจ้าอินบ้างครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเย็นมากแล้วครับ ช่วงเช้านี่ไม่ว่างเลยครับ มองขึ้นไปนี่ไม่เห็นท้องฟ้าครับ ทั้งวัน นายนี่เอาเท้าเข้านี่ ออก ฝนตกครับ เดี๋ยวต้องหลบเข้าร่มหน่อย โดยรวมแล้วก็ กินเยอะครับ เดี๋ยวอาจจะเสริมฟางให้นิดหน่อยครับ ฝนตกครับ ฝนตกครับ หลบเข้าร่มก่อนครับ กลับไปบ้านนี่ต้องกินยาพาราแล้วครับ ตากฝนทั้งวันครับวันนี้ วันนี้ก็ ทำร่มครับ ทำ ที่อยู่ให้ควายใหม่ครับ <coughs> ไว้กันฝนสักหน่อยครับ กันสักหน่อยก็ยังดี ไม่อยากให้เขาตากฝน เยอะเกินไปครับ กว่าจะทำเสร็จก็ เลยมา3 โมง 4 โมงเลยครับ ตอนเช้าก็ไปตัดหญ้ามาสับให้วัว ก็กินกันแบบนี้แหละครับฝนตกครับ ออกไปข้างนอกไม่ได้เลยวันนี้ ช่วงเย็นนี้จะตกหนักหน่อยครับตอนนี้นะ หนักมากเลยครับ หนักกว่าช่วงเช้าครับ ก็จะมีรั่วบ้างครับเป็นผ้ายาง กันฝนเก่าละ ด้านบนก็มีน้ำขังนิดหน่อยครับ สงสารควายครับ เมื่อคืนเขาตากฝน วันนี้ก็เลยตั้งใจทำให้ครับ ตรงนี้จะแห้งครับเพราะว่าเป็นเล้าไก่ครับตรงนี้ทำดีหน่อยมุงสังกะสีครับ ตรงนี้ทำเป็นผ้ายางไปก่อนครับแค่ชั่วคราว เดี๋ยวก็มีแผนจะทำเป็น บ้านเล็กๆครับ ให้สำหรับควายเพราะว่าจะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาใหม่ครับ ก็ต้องขยับขยายครับ จะไปอยู่รวมกับวัวไม่ได้แล้วครับ พวกนี้ก็กินไปหมดแล้วนะ อันนี้เป็นสับให้เสริมครับ เสริมจากช่วงเช้า ตอนเช้าผมก็เกี่ยวข้าวครับเกี่ยวข้าวที่เหลือจาก ห่านจากเป็ด ที่ลงไปในทุ่งนาที่เขากิน กระเพาะก็เต็มครับวันนี้ พรุ่งนี้ถ้าฝนตกก็จะ เอาวัวเข้ามาตรงนี้แหละครับแต่ควายจะปล่อยได้อยู่ ควายจะไม่ค่อยกลัวฝนเท่าไหร่ครับ แต่กลัวเขาจะไม่สบายครับถ้านอนตากฝนมากๆอาจจะมีรั่วครับ รั่วนิดหน่อย แต่ก็ได้อยู่ครับดีกว่าตากฝนแบบ กลางแจ้ง 100% เดี๋ยวจะป่วยเอาครับทั้งวันทั้งคืนก็ไม่ไหว มองไปทางไหนก็มีแต่ฟ้าครึ้มเมฆฝนครับฝนตก เจ้าหมื่นก็ อยู่ข้างในทั้งวันครับนี่ ฝนโดน โทรศัพท์ครับ มันก็เต็มครับ แบบนี้ก็โอเคครับ ทุกตัว วันนี้เป็นหญ้าเนเปียที่ ไม่แก่ครับ ไม่แก่แล้วก็ไม่อ่อนเกินไป ก็จะกินดีหน่อยครับ นี่ก็เป็นหนุ่มกำลังสร้างเนื้อครับ โครงสร้างนี่ขึ้นมาเยอะแล้ว เดี๋ยวจะย้ายกองไฟมาให้ควายด้วยครับตอนนี้ยัง ไม่ย้ายเพราะว่าเดี๋ยวกลัววัวจะไปเหยียบครับ วัวจะไม่เหมือนควาย ควายเขาจะชอบผิงไฟครับ นอนล้อมกองไฟ แต่ถ้าฝนตกอย่างนี้ <laughs> ไม่ไหวครับ ที่นอนก็จะชื้นหมดเลย เดี๋ยวจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บตามมา ให้มีช่วงเวลาได้พักผ่อนบ้างครับ ก็ทำแบบ เร่งรีบครับ ตรงนี้ก็เป็นท่อ PVC ครับ มีไม้ เล็กๆ 2-3 อันครับ แล้วก็เป็นไม้ทำเป็นราว ตีตะปูติดกับเสาไม้ไว้ ก็พยายามขึ้นคุมเลยครับ เร่งรีบมากครับวันนี้กลัวจะไม่ทัน เพราะว่าคิดไว้แล้วครับว่าฝนต้องตกหนักแน่นอน เพราะว่าวันนี้จะเป็นวันที่พายุเข้า เต็มๆครับ กลางวันก็จะถ้าฝนตกก็จะสลับวัวมาไว้ที่นี่ครับ ก็จะพักคอกข้างใน ทำให้คอกได้แห้งบ้าง จะได้ไม่ฉี่ ซ้ำลงไปในคอกครับคอกจะเละครับถ้าไม่มีคอกข้างนอก ก็ต้องแบ่งครับวัวส่วนควายนี่กลางวัน ช่วงกลางวันที่ฝนตกเราสามารถปล่อยเลี้ยงได้ ก็จะไม่มีปัญหาครับแต่วัวนี่ฝนตกแล้ว กลัวจะเป็นไข้ครับ ช่วงนี้ยังไม่หมดช่วงหน้าฝนก็จะมีเรื่องไข้อยู่ ก็ฝากเตือนด้วยนะครับพี่น้อง ใครที่ฉีดยาเป็นฉีดยาเองได้ก็หาซื้อยาเตรียมไว้ครับ มีบูตาซิล แล้วก็ LA ครับออกซี่ LA ไม่ใช่ LA สองอย่างนี้ฉีดได้ทั้ง วัวท้องและวัวไม่ท้องครับ ฉีดวัวท้องไม่เป็นไร ฉีดให้ควายก็ได้ครับ ฉีดได้หมดเลย ไม่มีข้อยกเว้นครับ ฉีด ขนาดการใช้ยาก็ตาม ฉลากยา ที่เขาระบุไว้ครับ กินเสร็จก็นอนครับกินนอนกินนอนอยู่นี่แหละครับ เจ้าหมื่นนี่จะ ถ้าเป็นแบบนี้จะไม่ดื้อเท่าไหร่นะครับ จะ รู้เรื่องหน่อยนึง หนาวครับฝนตกอย่างนี้ กินหญ้าเยอะมากครับ ก็ดีที่ทำไว้ครับเล้าไก่ ก็แปรสภาพมาเป็น คอกเลี้ยงวัวได้ ตรงนี้ก็ตัดไม้ไว้ครับ ตัดไว้นานแล้วครับ ไม่ได้คิดว่าจะทำเพิงทำอะไรแบบนี้ แต่พอดีว่ามันประจวบเหมาะกับพายุเข้าพอดีครับก็เลยทำ แบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับ โครงการในอนาคตก็ทำเป็น หลังเล็กๆครับสำหรับควาย ก็จะใช้สังกะสีมุง ฝนตกครับไปไหนไม่ได้ครับ ก็คงต้องอยู่กับ น้องวัวนี่นะครับ ไปดูว่ากินหมดหรือยัง กินหมดเลยครับมั่งนี่ตั้งแต่รู้ว่าตัวเองท้องนี่ กินหญ้าดีมากเลย ก้มหน้าก้มตากิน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  ทั้งหญ้าธรรมชาติแล้วก็หญ้าที่สับให้ครับกินดีมาก วันดีเหมือนจะหนาวครับ พอน้ำหยดใส่ ตกลงมาอีกแล้วครับ ดูครับ เละครับ วันนี้ <laughs> น้ำอยู่บนหัวเต็มไปหมดเลยครับ เดี๋ยวก่อนกลับบ้านนี้ต้อง จิ้มจิ้มจิ้มน้ำออกมาให้หมดครับ เดี๋ยวจะร่วง ดูครับน้ำฝน ไปแล้วครับ อุ้ย จะโดนโทรศัพท์เอาครับ ปีนี้ฝนตกเยอะเหลือเกินครับ จะดีสำหรับคนเลี้ยงวัวก็คือ หญ้าในแปลงเรานี่จะเขียวขจีครับ ฝนมี ค่อนข้างมากแบบนี้ สักพักหนึ่งก็จะไปตามควายมาแล้วครับฝนตกเยอะเกินไป จะย้ายไฟเข้ามาแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปทำภารกิจ ต่างๆนานาก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ ในวันอากาศสดใสครับ หวังว่าพรุ่งนี้แดดจะออกบ้างครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันครับผม ขอบคุณมากๆครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ